ก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวพับ
อ๋อพี่
จี ทุกๆท่านด้วยนะครับ พบกับผม L13 Gaming กับการโดดร่ม พับ จี อย่างนี้เป็นประจำ วันนี้ก็มาเล่นโหมดคลาสสิกธรรมดา รู้สึกว่ากิจกรรมไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่มันแบบ
พยายามอัพ แบร์ก็ได้
บั๊กก็เยอะครับแบบเราเดินไปดีๆตัวละครก็หยุดอย่างนั้นนะ
ฮะ เรือเล็กพี่ก็มอง
เหมือนตัวละครเราขยับอะไรไม่ได้นะ
เหรอ
ก็เลยไม่ชอบเล่นเท่าไหร่กิจกรรมนี้
อ๋อ
วันนี้ก็เลยมาเล่นโหมดคลาสสิกธรรมดา
เออเอาเลย
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนรับชมกันจนจบด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย
แม่งมันไม่ดำ มาดำ
Let's go.
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูเรือเล็กกัน
เฮ้ยพี่
น้องน้องน้องไม่ทันแล้วไปไม่ได้แล้ว
พี่แหล่โดน
ไอ้สองตัวนะพี่
บ้านแดงมา
ทางขวามือระวัง
บ้านแดงมาบ้านแดงมา
พี่อะไรมีเล็กก่อนนะโอ้โห
ไม่มีเลยเนาะ
ผมผมจอดำเว้ย
ไม่ล่วงได้ไงวะเมื่อกี้อ่ะ
โอเคติดไปก่อนเนี่ย
งงว่ะ
หินหน้าผมไม่เลยเหรอหินหน้า
Watch out!
ฮะ
อย่าหินข้างหน้า
ยาก่อนสวย
บ้านแดงมาแล้วพี่โดดลงมาแล้วบ้านแดงโดดลงมาแล้ว
โอเคโดดลงมาแล้ว
เดี๋ยวโบสองตัวมั้งแหละ
อ้าวเฮียกูไม่มียา
โอ้ยเอ้ย
เขายิงอะไรอ่ะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ก็ได้แหละถ้าถ้า
เอ้า
แต่ได้แต่ได้แต่ได้อยู่นั้นอ่ะ โอ้ยเหี้ยมันมีติ๊กโอ้โห
เอ้า
กูไม่มียาเฉยสัตว์
อยู่
แล้วก็ทุบไป หน่อยพี่นาย
I'm recalling a teammate.
โอ้โดนระเบิดเฉยเลย
เนตลงบ้านแดงได้เลยโป้โป้ลงบ้านแดงได้เลยหลังคาได้เลย
บ้านแดงข้างบ้านแดง
อยู่หลังหินเหรอ
มันอยู่หลังหิน
Watch out!
เออมันอยู่หลังหิน
มันไม่มีตัวอื่นเหรอพี่
พวกโดนโดน
ตาย
ตัวเดียวนะ
ฝั่งโลใช่ไหม
พี่เห็นตัวเดียวพี่เห็นตัวเดียว
พวกมีตัวมาติดผมแล้ว
อันนี้ตัวเดียว
ยังอยู่เลยยังอยู่
หน้าผาเลย สองตัวเลย
พี่นายขวามาพี่นายขวามาพี่นายขวามา
โอ้ยพี่แหล่ โอ้นิดเดียวเอง
อ่าเอ้ยกระสุน
นี่แน่นี่แน่ไอ้สัตว์
เออเหลือตัวนี้ไอ้หวยเหลือตัวนี้ปามี่ปามี่เหลือหอคอยนี่
Watch out!
หอคอย
Watch out!
นีโม่น้อง
Watch out!
ไหนวะ มาอีกแล้ว
หินนี้หินนี้พี่หินก้อนนี้
โอเคโอเคโอเค
หิน
Watch out!
เฮ้ยเอ้ย
ก้อนนี้เลย
ออกเถอะ ดักหน้าดักหลัง
รอไว้ รอไว้จะ
ไม่เห็นแล้วนะ
พี่อ้อมขวาพี่อ้อม
ห่าเอ้ย
เมื่อกี้มีหิน
ขวา
Marked a
มันมา
ก้อนนี้แต่ตอน
location.
จากไหน
ออก
นี้ไม่เห็นแล้วนะ
กันวะเนี่ย
ออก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 ดีกว่าพี่แหล่ออกออก
แหลมาก่อนแหลมาก่อน
เดี๋ยวมันออกทางนู้นแน่เลยริมทะเลแน่เลย
นี่
เน็ต
ได้
แหละมาจากไหนอีก
ทางนู้นเลย
ไปอีก
โอ้
ยังอยู่ยังอยู่พี่ยังอยู่ที่หินยังอยู่ที่หิน
โอเค
ยังอยู่ยังอยู่เจ็บแล้ว
หินไหนน้อง
Marked a
หินเนี่ย
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
location.
มาแล้ว
เสร็จเน็ตแล้ว
โอ
เอ้ย้ ไอ้ห่าตัวหลังเสือก
ข้างหลังยิง
Marked a location.
ไอ้ดวงมันอ่อนนะวะไอ้ดวงเหี้ยดวงเล่นกากนะวะ
กูจะเอายังไงมารอดก่อนไอ้เหี้ยอย่างเยอะ
มันไม่มีโปร
โดนอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ airdrop
เฮ้ยมีแล้ว
เฮ้ย
มี
มีแล้ว
airdrop มี airdrop มีแล้วก้อนอย่าไป
หลังหน้าเราหลัง airdrop หลัง airdrop หลัง airdrop มี
เฮ้ยเนตก้อนจอดทำไมอ่ะ
โอ้
โอ้โหเหี้ยไม่น็อกวะ
จอดทำไมอ่ะ
น็อกเออสวยไม่น็อกได้ยังไง
เวลา
ลากมันลากมันลากมันเอ
จอดทำไมอ่ะ
จบแล้ว
เออนึกว่าจะนึกว่าจะเอาได้ไอ้สัตว์เอ้ย
มันมีอีกฝั่งหนึ่งมาด้วย
เอ้ายังมีอีก
จอดทำไมวะลูกนี้จอดเขาเดือดตรงนี้
เฮ้ยระเบิดโอ้ยเฮ้ย
เลย
ตัวไหนอีกวะ
อ่า
เอ้าไอ้เหี้ยมันนอนอยู่ตรงใกล้ๆเราเลย
โอ้
กลัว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 
กำลังมากำลังมาดีนะ
กลัวกลัวกลัวไม่เอาคริสเตียนลงไม่เคยชนะเขาสักที
อ้าวได้หนึ่งแล้วล่ะ
ผมฟังเสียงไม่ออกว่าอยู่ตรงไหน
ได้สองแล้ว ลากได้ปอ เฮียแหละ ได้สามแล้ว
หมดที่หนึ่งหมดที่หนึ่งหมดที่หนึ่ง
โอ้เอาว่ะโอ้โหดจัดเอาว่ะ โหดจัดรัสเซียโอ้โห
อืม
โหดสัตว์รัสเซียเอาว่ะ ไปแล้ว
สไนท่าเรือเล็กสไนท่าเรือเล็กไอพีโนอ่ะพีโน ไพโนไพโนอะไรนะ
นี่แหละรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอ้เอาว่ะโอ้ L สิบสี่เอาว่ะ
โอเค
เปิดร่างทองว่ะก๊อตว่ะ
ผมช่วยแล้วผมช่วยแล้ว
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เอาว่ะ
รอรอนะ
สี่
โอเคผมช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
เออ L สิบสาม Gaming ร่างทองว่ะเอาว่ะ
โปโป้บ้านนี้ตัวหนึ่ง
ผมสไนมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
บ้านเหลืองเหรอ
จะดูคลิปไหนวะร่างทอง
เออบ้านเหลืองบ้านเหลืองตัวหนึ่ง หลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพงกำลังจะไปซุปกันโป้
โอเค
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
กำแพงไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมซ้อนทางนี้ให้
เข้าบ้านนี้แล้วมันเข้าบ้านแล้ว
กันมันยัด
โอ้โหกูตายกูตายใต้ตีนแหละมีกูไป
กันมันยัดกันมันยัด
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
อยู่
ใจเย็นโอ้โหใจร้อนอย่างเงี้ยเออใจร้อนนอนวัด
ไม่ต้องเยไม่ต้องรีบ ยัดได้ไงแล้ว นี่แหละก็เล่นได้อยู่เดี๋ยวผมโค้ฟให้
กระสุนหมดพี่พี่เดินในบ้าน บ้านพี่ดาดฟ้า
พี่แรมมาตึกนี้แล้วมาตึกนี้ตัวหนึ่ง มา
กระสุนผมเหลือสิบสองเมตรพี่
ผมยิงหลอกมันแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
ผมมีทนายเดี๋ยวผมจะส่องหัวให้ไง
Help!
โหลูกซองไอ้โหเหี้ยทั้งโดนระเบิดทั้งโดนเอเคแม่งไม่ตายพ่อมึงหนักกูไม่อยากเล่นมิดเตียนเพราะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนลูกซองพ่อมึง
โอ้มันซุบกันได้พี่ดนัย
นี่ไปร้านช็อปแล้วแหละแหละไม่ยิงอ่ะ
กระสุนหมดหมดแล้วกระสุนโอ้มันไม่น็อกเลยเห็นไหมหลังกำแพงเน็ตยิงฟรีเลยยิงฟรีเลยหลังกำแพงเน็ต
มันอยู่ตรงไหน
ยิงยิง
ไหนวะ
โอ้มันวิ่งเข้าแล้ว
ถึงนี้แล้วถึงนี้แล้วพี่นายหลังคาแล้วพี่นายยิงดิ
พี่แลพี่แลยิงนี่ตัวเนี้ย
พี่นายหลังคา
พี่แลทำตัวนี้
กระสุนผมไม่มีสักเม็ดจะให้ยิงยังไงก็
เอาน็อกน็อก น็อกน็อกเหลือตัวเดียว
เวเหลือสองเหลือสอง
เหลือใต้ตีนตัวหนึ่งแล้วก็ร้านช็อปตัวหนึ่ง
ใช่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 มามามา
อย่าให้ออกอย่าให้ออก
ไม่มีร้านช็อปไม่มี
ไปโป้โป้ยิง อ่ะ
อ่าน็อกมาดิ
Okay.
เหลือตรงเน็ตเหลือตรงเน็ตเหลือตรงเน็ต
สวย เฮ้ยพี่เห็นได้ยินเสียงลูกซองที่ไหนวะ
มามาซุ่มหน่อย ไปช่วยเน็ตหน่อยช่วยเน็ตหน่อยจะล่วงแล้วนะ
เน็ตเน็ตรอน้องน้องรอ
เดี๋ยวไอ้หนึ่งเอสพีอะไรนั่นแหละหนึ่งเอ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโปรปะวะเฮ้ยโปรเปล่า
สดากอนอะ
ไปพ่อ
พี่นายไปแตะอาหมดตี้โอ้โหว่ะ
หมดตี้สวย
เอาว่ะ
เฮียนี่แบบเฮ้ย
เน็ตเน็ตระวังอยู่นี่เน็ตเน็ตระวังเน็ต
เฮ้ย
เอ้า
บ้าหรือไง
อะไร
พี่บอกว่าอยู่ตรงนี้เน็ตไม่เห็นเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้แล้วรู้แล้วแต่ผมไม่เห็นเนี่ยผมไม่เห็นมันยืนนิ่งๆแล้วยิงเว้ย โอ้อะไรวะ
โอ้
โอ้ย
เน็ตไม่เห็น เน็ตไม่เห็นไม่เห็น เน็ตไม่เห็นจัดๆเลยช็อต
ไอ้มันยืนนิ่งๆอ่ะมันมันยืนนิ่งๆอ่ะพี่เข้าใจป่ะ
ขับรถออกเลยขับรถออกเลย
คือผมมาผมเห็นมันยืนนิ่งๆแล้วเว้ยแล้วมันก็ผมก็น็อก
โป้ต้องออกว่ะผมไม่มีเลือดด้วย สวย
เออ
เดี๋ยวมันชุบเดี๋ยวมันชุบโก้ออกได้ก็ออกเลยเนาะ
ไปแล้วโป้ขับรถไปหาโป้แล้วนะ
ขับรถออก
เอาหน่อยหน่อย
โอ้โหเจ็บจัด
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บจัดเอาสิโดนเจ็บเจ็บขนาดนี้
เออเจ็บเอาหน่อยเอาเลยมันต้องเอาแล้วมันโอ้โหมันเจ็บแล้ว
เอาสิอีกช็อตหนึ่งโก้ยังไงก็ต้องเอาโก้ยังไงก็ต้องเอาโก้ต้องเอา โก้ต้องเอา
ผมยิงช่วยไม่ได้นะมันมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เป็นไรโก้เอาอยู่
เออ
โก้เอาอยู่
เอ๊ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ขวาเนาะขวามา
Watch out!
คอนทัสคอนทัส
ขวามาใช่ก่อนทัดมา
นิ่ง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 
เฮ้ยคนเหลือเยอะอยู่ว่ะคนเหลือเจ็ด
เอ๊ะระวังซ้ายด้วยเด้อ
ห้องน้ำห้องน้ำ
Marked a location.
หินใกล้ห้องน้ำเลยพี่
เอ๊ะดูซ้ายไว้ ผม
ผมว่ามันอยู่
น็อกสองน็อกสอง
ขึ้นไป
แถวนั้นหมดแน่เลย
น็อกสองน็อกสามแล้วพี่
ขึ้น ขึ้นไปดูดีกว่า พี่แลอยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ตรงนี้
คอยคอยดูไว้
Watch out!
หมดที่ที่นี้หมดที่นี้หมด ออกซ้ายแล้วเนี่ย ไม่น็อกว่ะลังหินลังหินลัง
โอเคออกซ้ายตัวหนึ่ง
Marked a location.
หินลังหิน หินนี้นะ
Marked a location.
สวย
นี่ไง
โอเคสวย
หิน
อ้าวไอ้เหี้ยยังน็อกอยู่เห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามันยังไม่หมดไง
โคตรเหี้ยเลยปาระเบิดโคตรแม่นเลย
ก็มันยังสามตัวไปอีกแล้วเนี่ยตัวหนึ่งหินนั่นเลย
Marked a location.
เออ
สวยสวยเลยตัวเดียว
อาจจะไม่ได้อยู่ก็ได้นะ
ผมเอาเน็ต
นี่ไง
หลังหลังบ้าน
ทิ้ง
เจอแล้วน้องวิ่งอยู่นี่
เหลือง
Marked a
วิ่งอยู่นี่
บ้านเหลืองบ้าน
location.
วิ่งอยู่นี่
เหลือง
เข้าบ้าน เหลืองเข้าบ้านเหลืองแล้ว
Watch out!
อืม
มันจะปาระเบิดมันจะปาระเบิด
ผมเองผมเอง เป็นดาดฟ้า
บันได
อยู่ข้างบนแล้ว
แล้ว
บันได
อยู่ข้างบนแล้ว
อาปาที่บันไดเลย เล่นเป็นเป็น
เฮ้ยเอา
เออ
มันตรงไหนวะแหละ
ปันเทพปันเทพสามแยกสามแยกเนินนี่เลยเนินนี่เลย
ไหมอะ
ที่ในมีระเบิดไหมปาเข้าไปในระเบียง
ยิงมันดิ
มีเนาะ
เนี่ยมันนอนอยู่ระเบียงมันอยู่ระเบียงเนี่ย
Watch out!
ถามว่าไอ้ตัวหลังต้นไม้ไปไหนแล้ววะแหละ
มันมีตัวอ้อมขวามันจะอ้อมขวาตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
Watch out!
เออปล่อยมัน
ที่หลังมาว่ะ
เฮ้ยเนสซ้ายมา
ไอ้ตัวหลังต้นไม้ไปไหนแล้วแหละไอ้ตัว
เออว่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
หลังต้นไม้ต้นนี้ไปไหนแล้ว
Watch out!
ไม่เห็นไม่เห็นเออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ต้นไม้เลย
เอาระเบียงก่อนพี่เราเคลียร์ระเบียงก่อนเพราะมันอยู่ตรงนี้
ยิงดิยิงให้มันโผล่มาฝั่งนี้ดิ
พี่เนต
ต้องปาให้เข้านะพี่ต้องเน็ตให้เข้านะ
ตัวขวาอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เฮ้ย
อ้าวไม่โดนอ่ะ
เอ็ดมันออก
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อเห็นแล้วผมเห็นตัวขวาแล้วผมเห็นแล้วตัวขวาแล้วเออเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Marked a location.
น็อกน็อกน็อกขวาน็อกขวาน็อก
ครับ
แล้วมัน
ผมว่ามันนอนอยู่นะพี่
เอามันมาแล้วมาแล้วเสาไฟฟ้าแล้ว
หนีไปได้ไง
ไปรถมันมาหาผมว่ะโป้
โอ้ยหัวแตกหัวแตกหัวแตกแล้วหัวแตกแล้วแหละหัวแตกแล้ว
ตัวขับรถน่าจะน็อกแล้วขับรถจะน็อก
รู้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 
มันจะน็อกแล้วโอ้โหเย้ย
แตกแล้วแหละเอาดิ ทำอะไรวะเออแค่นั้นแหละ
เออแอร์
รถไปไหนแล้ว
เพื่อนมาขับรถไปแล้วขับรถไปแล้วไปทุบเสาถ้ำนะ
เฮ้ยเนทข้างหลังยังมีน้องไอ้บอก
เออว่ะพี่เอาไงพี่มันต้องเอาว่ะ
ต้องเอาไอ้บอกต้องดักไอ้บอก
ไอ้โดดโดดใส่แหล่โดด
อยู่ขอบหลัง
แหล่โดดแหล่โดด
Watch out!
เฮ้ย
โดดนี้โดดแหล่ เจ็บเจ็บเจ็บเออเอาน็อก
อ้าวน็อกน็อก
Nice.
เออควายดิมาดิ
เนทเอาไงกับไอ้บอกมาน้อง
เลยทะลึ่งเอาดิทำดิแหล่ทำดิ
ตรงนี้เอง เห็นตัวแล้ว
เออไปนะ อ้าวน็อกอีกน็อกอีก
เออที่มันแหละ
ตีมันตีมัน
อันนี้ไอแอร์ก็โดดได้ดิ ไอแอร์โดดลงไหนวะ
ไอแอร์มันน็อกนี่มันจะโดดได้ไง
เอามันชุบได้ไง
เนทออกซ้ายแล้วน้องน้องออกซ้ายวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นบนแล้ววิ่งกลับไปไอ้บอกแล้วน้อง
อ๋อมันทุบ มันทุบอยู่เสานี้เว้ย มี
Marked a
หน่อยพี่ mark
รถจอด
location.
หน่อย mark หน่อยมาร์คหน่อย
วิ่งกลับไปไอ้บอกวิ่งกลับไปไอ้บอก ช่องหน้าพี่
Marked a location.
เขานี่เขานี่เขานี่
อ๋ออยู่สักนี้แล้ว พี่อยู่
Watch out!
ยังอยู่ยังอยู่โป้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ในเสาเลยยังอยู่ในเสาเลย
นี่แล้วนี่ไง smoke ไง
อยู่ในเสาเหรอ
เฮ้ยมีตัวโดดมาใส่ผม
ไอ้โดดโดดหลังแหละ
แค่น้องมันหนี
นี่ยาน็อกไอแอร์ไอแอร์
น้องมันหนีน้องมันหนี
เดี๋ยวตัวเดียวตรงนี้
ลงมาอีก
พี่หลังเขาแล้ว
Marked a location.
ลงมาอีกดิ
โอเคโอเคพี่กำลัง
ออกแล้วแหละออกแล้วจะเข้ามิเตียนแล้วแหละยิงดิ ตั้งหินนี่แหละ หันต้นไม้
Marked a location.
ที่ผมแล้ว ได้ยิงฟรีหน่อยยิงฟรีหน่อย
น็อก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 
เออเอาดิเออ
ไหนวะน้อง
ตรงในในรั้วในรั้ว
Watch out!
เดี๋ยวไอ้เก้าเหลือไอ้เก้าตัว
เอาไปขวาแล้ว
เหลือเก้าเหลือเก้า
เดียว เฮ้ย
Help!
อีกตัวหนึ่งพี่ใน
โอ้ยเก้าอยู่ นี่ไอ้สัตว์
Watch out!
โอ้ยเยอะมัน
คานเข้าไปคานไปหลบได้ไหม
อยู่ไหนอีกตัว
ผมล็อกให้อยู่
ทีเดียวมันเหลือตัวเดียวช้ำนี้พี่ช้ำนี้
มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้เออไป
Watch out!
อยู่เนี่ยช้ำนี้พี่เร็ว
ซัดบ้านนั้นเลยไปซัดบ้านนั้นเลย ไปซัดเลยไปซัดบ้านนี้เลยไปซัดบ้านนี้เลย
ตัวมันโดดนะระวังมันโดด
Marked a location.
พี่ชาร์จสิพี่
รถไม่มี
โอ้ยชาร์จหน่อยเร็ว
มามาเดี๋ยวผมลงสู้เองเดี๋ยวผม
ใจไว้ใจไว้ ใจไว้
เออแข็งใจไว้
เร็วนะเร็วนะ
ว่าเราเคลียร์กันทางนี้อยู่
เพราะว่าผมโล่งไปไปผมกลัวร่วงว่ะ
พี่นายระวัง shop นะระวัง shop นะพี่นายระวัง shop นะผมว่า
สโมกมาดิแล้วสโมกมา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวผมคานรอให้นะผมคานรอให้
เออได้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 เออโอ
Okay.
เดี๋ยววิ่งมานะวิ่งยิงด้วย
เคโอเคโอเค
วิ่งมายิงอีกวิ่งมาด้วยดีแล้ว
เดี๋ยวรอรอรอผมรถแล้วผมจะถึงรถแล้ว
แต่ต้องวิ่งมา
Marked a vehicle.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไปพี่ผมวิ่งนำก่อนนะพี่นายตาม
กูฟรีกูฟรี หมดแล้วเร็วแหละต้องย่องมาแล้วแหละต้องเอาแล้ว เออแหละวัดดิ เออแตกแล้วเออมามา
หัวแตกแล้วหัวแตกแล้ว
มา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 หมอบเลยหมอบ
มาแค่หน่อยมาแล้วมาแล้วมา
ในบ้านอยู่ในบ้าน
Nice.
หมอบจบมึงจบ
บ้านใต้สะพานใช่ไหม
มันออกแล้วมันออกเออเออเออ
ใช่บ้านใต้สะพาน
บ้านใต้สะพานเหินไปเลยเออ
ขึ้นเนินสาลายไปแล้วมั้งพี่อ๋ออยู่หลังสะพาน
เออ
ตายตายตาย
นี่ไอ้ตัดมาดิทะลึ่ง
เออหมดโถได้มา
เสาทุบก็มีว่ะ
โอ้ยเฮียที่เสาพี่
ใช่
โป้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นบ้านเห็ดให้
แต่ยิงนี่มันแต่อยู่
ครับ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 
Marked a location.
แต่ยิงดิเหลี่ยมแหล่อะ
จัดการ
เออแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
เหลือตัว
ชุบติดเหรอ
หมดยังหมดยัง
เอาเจอแล้วแล้ว
เหลือเหลือบ้านชุบเหลือบ้านชุบ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อาจจะทิมเลยเปล่าทิมเลยเปล่า
เออ
น็อกน็อกน็อกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ล่วงล่วงเอาเลยเก็บงานนั่นยังไงข้างหลังนี่
โอ้โหเอาอีก
ไง
Marked a location.
ไอ้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เฮ้ยไม่ตายได้ไงจะตายแล้วมิดเดียวมิดเดียวมิดเดียว
เอาอีกทีเอาอีกที น้องเอาอีกทีนึงสิ
เออเอาพี่มาพี่อะไรมา
แต่ได้คิวยังแหละได้คิวยังบ้านช็อปอะ
บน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 
เออไปทิ้งไว้อะ
อะไรที่ตามคิวมา
แล้ว เฮ้ยมันโดดแล้ว
ทำไม
โดดโดด
มันโดดแล้ว
มันโดดแล้วเห็นไหมน่ะ
โดด
เปียว
This way to the
จอดจอด พี่
มันเปียว
play zone.
จอดพันยาก่อน
เปียวมันเปียวมันเปียวมัน
เออจอดได้จอด
จอดพันยาก่อนไม่ได้
นี่ไงลังหินลังหินเห็นละ
เออเนี่ยใส่มันดิ
น็อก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 
อ้าวโดนโดนเออ
เออตัวเดิม
ตัวเดิมอีกแล้วตัวเดิมอีกแล้วมึงเพิ่งโดดมา
แต่มันไม่ดื้อยาแล้ว
เหมือนมันจะทุบมาแต่ไอ้บอกหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะมันบินมา
ไม่เหมือนใช่ใช่เหมือนชุบมาจาก
เสาล่างฮอตเสาล่างฮอตเสาล่างฮอต
อ้าว
ดูดิ
ยังไง มีอีกตัวน็อกแล้ว
มันยังไม่หมดเออมันมีอีกตัวเออ
มันคือตัวที่แหล่ยิงน็อกไว้ไง จูนได้ไง นี่ไงตัด
ไหนไหน ไหนไหน
Watch out!
เฮ้ย
สองตัวเลยสองตัวเลย
เอ้า
สองตัวเลยมุม เนี้ยสองตัวเลยเอา
Watch out!
คานมาคานมา
หน่อยยิงกดหน่อย ยิงกดสิยิงกดสิมันนอกวงมันนอกวง
ไปนึงไปนึง ตัวสโมกไม่มีด้วย
เอ้าเอ้าอะไร
โอ้ยเออ
อ่าเออ
อ่ะโอ้
กำลังจะปาสโมกแหล่ไม่กดให้วะ
อะไร
กดแล้วมันติดกำแพง
ผมกำลังจะปาสโมกเลยแหล่ไม่
ตายฟรีอีกแล้ว
อ่าเอ้ย
จะลงเฉียงต่ำแล้วต้องขึ้นขึ้นบนคนนึงดิขึ้นบนปีนขึ้นบนคนนึงเออ
น็อกน็อกน็อก
สวย
เออ
ตรงที่น็อกเลยแหละมันแสงอยู่
ไม่เออรู้แล้วรู้แล้ว
เออ
แล้ว
เออ
น็อกน็อกน็อก
น็อกเออนี่แหละ
อยู่ไหนพี่ไหน
เอาหน่อยหน่อยหินนี้หินนี้หินนี้
เฮ้ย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 
Watch out!
เอาหน่อยหน่อยมันจะทุบกันตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้เลย
Watch out!
โป้ระเบิดมีไหม
ไม่มีอะไรแล้ว
ตัวตัวท้ายท้ายเลยคานมาคานมา
โอ้
ไอ้ตัวเสียอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ข้างหลังข้างหลังนี่ไง
ฝั่งนี้นะสามตัวโป้ตรงนี้นะสอง
Watch out!
ข้างหลังเนี่ยแถวเนี้ย
ตัว
Watch out!
ต้นไม้นี่นะสองตัวแล้วก็หลังหินนี้
เออวิ่งแล้ววิ่ง
ต้นไม้หลัง
ตัวหนึ่ง
แล้ววิ่งแล้ว
ต้นไม้ ปามี่วิ่งแล้วเอาดิ
Watch out!
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
สองตัวอ๋อมันชุบได้ชุบได้นี่เอาไม่ทัน
มันทุบได้หมด เอ้าพี่ดนัยทำไมร่วงวะ
ล็อกตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่ง
โป้โป้
ยิงปามี่ต้องยิงเออ
ตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่ง
สวยเลยตัวหนึ่งหลังหินหลังหิน
โป้โป้โป้ยิงโป้ยิงดิ โป้ยิงดิมันกำลัง
เออ
เออหมดหมดเออ
แบกกันอยู่เออ
หมดหมด
มันจะแบกกันจะแบกกันไปเลยมันเหลือตัวเดียว
โอ้แต่ไม่ทันวะ
ไปไปไปไม่ทัน
แล้วมันเหลือตัวเดียว
ล่าสุดในชุดนี้ม่วงม่วงขอขวา
ก็มันนอนอยู่ในน้ำนั่นแหละมันอยู่ในน้ำนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยโป้สะขวาพี่เห็นเหมือนมีหัวอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนอะ
นิ่งหน่อยแม่งหันไวชิบหายดูไม่ทันเลย
เออ
ผมว่าเนินหน้าผาต่ำโป๊ะโป๊ะเนินหน้าผาต่ำเห็นไหมเนินต่ำ
หันไหวเลยวะ
เออใช่ใช่เนินหน้าผาน่ะเนินหน้าผาฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งโน้นน่ะ เนินหน้าผาแน่นอนมีระเบิดไหม
มันติ๋มมันติ๋ม
ไม่มีอะไรเลยคุยเอ้ยกูงานหยาบ
เรียบดูกำแพงได้ยังหันดูกำแพงหันดูกำแพงตัวเอง
ไม่อยากมันเล่นไม่เป็น มันเล่นไม่เป็น
ว่าโดนแน่แล้ว
เนินนี่แหละเนินหน้าผาที่ผมบอกนั่นแหละฝั่งล่างอ่ะ
วัด วัดเอาอยู่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนอะ
เฮ้ยมันไปไหนอะพี่
ไม่ใช่อยู่พวกตีนนี่แหละเฮ้ย อ้าวมันปั๊มยาสู้จริงด้วย
อ้าว
มันปั๊มยาอยู่ไหนวะ
จบลงไปกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปเราจนจบ
หลังหินนั่นแหละ
ไปดู
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
ไม่เห็นทันใช่ปะ
ผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบวิดีโอแบบนี้หรือว่าการเล่นแบบนี้ของผมก็ยังบอกว่าชอบเถอะครับ เพราะผมตั้งใจอยากให้ทุกคนได้ดู
Okay.
<laughs> แล้วก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพราะว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการทำคลิปของผมครับ
เขียวใช่ไหม เขียวนะ
แล้วไว้เจอกันวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เป็น สาย